มาแล้วนะครับ ตัวเดียววันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์ที่เกมการแข่งขันฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในเลกที่สองนะครับ กับ เก้าสิบ นาทีแห่งชะตาครับ ทีมบ้านเล็กหวังสร้างประวัติศาสตร์เอลเวิร์สเบิร์กนะครับ เจอกับทางไฮเดนไฮม์ครับ นัดแรกเนี่ยเสมอกันมา สองต่อสอง นะครับ ทั้งที่พวกเขานั้น หรือว่าเจ้าถิ่นในวันนี้เนี่ยนำก่อนถึง สอง ประตูครับ แต่ยังคงได้เปรียบครับในการกลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับ เอลเวิร์สเบิร์กเนี่ยไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติดนะครับ ด้วยสถิติผลงานชนะ ห้า เสมอ สี่ ฟอร์มแรงแต่ว่าไม่หลุดโค้งครับ ถ้าชนะวันนี้จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของตัวเองนะครับ จากทีมในระดับดิวิชั่น สี่ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แม้ไฮเดนไฮม์เองจะมีประสบการณ์สูงครับ แต่สถิติเพย์ออฟนั้นชี้ชัดว่าเมื่อทีมไหนที่มีเกมตามอยู่ครับ พวกเขานั้นมักจะไม่รอดนะครับ เอลเวิร์สเบิร์กเองยิงก่อน สี่ เกมติดนะครับ ถ้าออกนำเร็วอีกครั้งเกมนี้อาจมีลุ้นถึงฝันครับ ไฮเดนไฮม์เนี่ยอาจจะดูเหนือกว่าแต่เกมเยือนเพลย์ออฟมักไม่ง่ายนะครับ หากเจ้าบ้านเนี่ยคุมสมาธิได้ครบ เก้าสิบ นาที อาจได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งเมืองที่ไม่มีสถานีรถไฟครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเอลเวิร์สเบิร์กนะครับ คิดว่าน่าจะปิดบัญชีชนะได้ที่ สองหนึ่ง หรือว่าเอาแบบสนุกสนานดราม่าเลยครับ ต้องเบียดชนะไปเลยครับ สามสอง แล้วก็เลื่อนชั้นได้สำเร็จนะครับ ถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ